บทที่บทที่เถึงสิบเสวดเรียงกัน <c oughs> อิติปิโสภควาารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตโตรโรบริสธรรมมะสาราธิสัทธาเทวมนุษยสานางพุทโธภควาติ สวาคาโตภควะตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอฮิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัดตังเวทิตัพโพอินยูฮิติสุปฏิป,ปันโนภควะโตาสาวกสังโค <c oughs> อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสามีทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคยาทิทังจัตตาริปูริชยุคานิอัตถาภุริสปุกราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโคอคุณายโยปาคุณนยโยทักกินายโย,ย,โย,ย,โยอัญชรีกัลนิโยอนุตตะังบุญยัเขตังโลกัสสาติจินดามณีปียังมันตัง ยะสังสาสังโกนังอุอปปัสันติสิเนหังมาตาพิตาวะโอสหังปะโพจันติมหาราชาตะวังมังโปสัจุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเทเสธิกินติเทวะเยกโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัส ตาปียังกันตังสาสิปุตโตพวันตุเมสิทธิราพังชนะนะเยมณีจินดาปิตังจัธนังสัพเพนะชนาพระหูชนาปิยังมะมะสก,กัตตวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตุอุตะมังวรังฮิตังเทวมนะ นุสานังพุทธเตเชนะโสทิานานัสันตุปัตเวสัพเพทุกขาภูปะสะเมตุเตสักกัตวาธรรมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปฏิระหูปะสะมะนังธรรม,มเตเชนะโสทิานานัสันตุปัตาทวสพเพ พระวาปูปูปะสะเมตุเตสักกัตวาสังขรัตนังโอสถาอุตุมังวรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังขะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทะเวปะทะเวัปะทะวาสัพเพโรคาวูปะสะเมตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมบุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสกโตโรกววทูอนุตโตโรบริสธรรมมาสาราธิสัทธาเทวมนุษยา์นางพุโทโธภคะวาติสวาขาโตภควาตาธโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปานายโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุการิอัตถาปุริสปุคราอิสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณนิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปียงวันตังยะสังสาสังโกนังอ,อุปสันติสิเนหางมาตาปิตาวะโอระหงปะโทตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัส,สุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเศธิกินจิเทโวเยสโกปัดชางทัศมิง กินเนวาตัตาปิตังกันตังสาสิปุตโตพวันตุเมสิทธ,ธิพรังชนาเยมณีจินดาปียังจะทานางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตุมังวรังหิตังเทวมนุษยสานางพุทธทเตเชนะโสทินานสันตุป,ปัตตวสพเพทุกขา วสะเมตุเตสกาวะธรรมะธรรมารัตนังโอสถังอ,อุตตมังวรางปริราหูปสะมนงังธรรมเตเชนะโสธินานัส,สันตุปัสเวสเพสวาปูวูปะสะเมตุเตสกัตตวาสังขารัตนังโอสถังอุ ตมงวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเชนะโสธินานัสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปษสะเมนตุเตอิติปิโสพระควาอรลหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตโตโลบริสธรรมมสาราทิสัทธาเทวมนุษย์สานางพุโทพธโธพระควาติ สวาาขาโตภควตาธโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปสัสโกโอปนายิโก clock. ปัจจัดตังเวทิตัพโพวินยูฮิติสุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโคยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาบริสบุคคลาเอสะภควโต สาวกัสังโคอาหัวไนโยป้าหัวไนโยทักิไนโยอันชลีกาลนิโยอนุตรังบุญยะเขตังโลกสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังสาสังโกนางอุปุสันตินิสิเนหางมาตาปิตาวะโอระหังปะโพจันตังมหาราชาพระวังตังโปสตุ โนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกันจิเทโวเยสโขปัดฉังทัสมิงกินเนวาปัตาปียงกันตังปาสาริปุตโตพะวันตุเมสิทธิราพังชะนานะเยมณีจินดาปียงจะทะนางสัพเพชนาพะหูชะนาปียงมะมะ,มะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตุมังวรังหิตังเทวะมะนุสานังพุทธเตชะเนโสธินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาภูปะเมตุเตสักัตตาวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังประริราหูปัสะมะนัง ธรรมเตชชนะโสธินานสันตุปัทเวสพเพะวาบ <c oughs> ูปะสะเมตุเตสัก,กัตวาสังขารตนางโอสถังอุตุมาวรังอาหุนยยางปาหุนยังสังคเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสพเพโรคารูปะสะเมตุเต บทที่สิบสองชินนะบัญชรชายาสะนากตาพุทธาเชวาวารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุระนาระนาสภากันหังหาราทยพุทโธอัตถวีสตินากายาสะสัพเพปฏิติตาไมหัง มัตตเกเ,เตมุตนิสลาสีเสปติโตไมหังพุทโทธธรรมโมอริโลจนเนสังโคปติโตไมหังอุเรสัพพะคุนากโรหัตเเยเมอนุรุธโทสารีปุตโตจะทักคีเนโกนทันโยปิธิคัสมิงโมคันลาโนจะ มามะเกทักคินี <c oughs> สาวนีไมาหางอาสุงอนันทะราหุนโนกัสโปจะมหานานาโมอุภาสุงวานาสโสตะเกเกสโตปปติพาคัสมิงสุริโยว,วะปะพังกรโรนิชินโนสิรสิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมารก,กัสโปเทโร มะเหสีจิตตะทาวโกโสไมหังพวันเนจิตนางปฏิสาธิคุณกะโรปุโนโอังคุริม,มาโลจะปุปารีนันทะสิวรีเทราปัญจอิเมชาตานะเตติรกามะมะเสสาสิติมหาเทรา วิชิตาชินะสาวากาเอเตสิติมหาเทราชินะวันโตชิโนรสาชรันตาสีระเตเชนะอังคะมังเขสุสันนิธารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุดตากังทักชังปัจจโตอาสิวาเมอัง กุริมากาลัง <c oughs> ขันธโมระปฏิตันจะอาญานาริทะดิยะสุตตะกังอากาเสชาธนาังอาสิเสสิปาการสันติตาชินานานาวารสังยุตตาสบปปะ <c oughs> การะสังกตาวาตาพิตาทะ สัญชาตาพาหิรันรันตุปัตถวาอสีสาว,วิณยังยันตุอนันตชิตาเตชะสาวสาโตมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชระมัจสามหิวิหะรันติอหิตะเล สัทธาปาเรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาสิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตโรโยสัทธามานุภาวะ ปาริโตจารามิชินาปัญชะเรติ